สวัสดีทุกคนพบกับเรา Nuttie อีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Black Desert Online อีกแล้ว วันนี้จะมาสอนคอมโบ PVP Warrior Succession สืบทอดหรือหมูทอดก็ได้ <laughs> ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเลยนะ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ เราไม่กัดหรอก ตอบให้ทุกคอมเมนต์ถ้าไหนเราตอบได้ โอเค ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ skill อ่าสืบทอดเนี่ย สายสืบทอดกับสาย Awake อะจะต่างกันมากเลย คือของ class Awake จะมีความคล่องตัวที่สูงกว่าเนาะต่อตามการหลักเล่นที่เยอะกว่า แต่ของอ่าสืบทอดเนี่ย มันก็ไม่มีข้อด้อย มันก็มีข้อดีของเขานะ ไม่ใช่ข้อด้อยพูดผิด มันก็มีข้อดีของเขาคือตัวเขาอ่าพวกมากไอ้ส่วนมากอะแบบ skill เขาขาจะแข็งเนาะมี super armor มีป้องกันด้านหน้าอย่างเงี้ย skill ขาเขาก็แข็งเหมือนกัน damage เขาก็ไม่ได้ด้อยกว่านะเขาก็แรงเหมือนกันนะสืบทอดเนี่ย โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า skill ที่เปลี่ยนไปเนี่ยของคลาสสืบทอดกับ Pure Awake เนี่ยฟันดับตรง อย่างแรกนะ skill แรกไปทำความเข้าใจกับ skill ก่อนเลย ถ้าเราปกติถ้าเป็น Pure Awake กด Q กด W แล้วกดคลิกซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการฟันดับตรงรัวๆใช่ไหมแต่ของ P ของคลาสสืบทอดเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้ท่านั้น โอเค แล้วก็ skill ต่อไปตั้งท่าโต้กลับ ของของ Pure Awake เนี่ย ของ Pure Awake กับ skill สืบทอดเนี่ย มันเห็นได้ชัดคือ cooldown cooldown ของจินของ Pure Awake เนี่ย มันเก้าวิ แต่ของสืบทอดจะ cooldown แค่สามวินาทีนะ แล้วคือกดได้สองแบบคือกด S คลิกซ้าย อ่า แล้วกดหรือกดปาดมันจะเป็นการปาดนะครั้งที่สองคือกด S แล้วกดคลิกซ้ายกด Space Bar ค้างไว้ อ่าจะเป็นการปาดนะ แล้วแต่ความถนัดนะ แต่เราถนัดอย่างเงี้ย ติด แล้วมีป้องกันด้านหน้าด้วย มีมี ซี ซี คือลอยนะ โอเค ต่อไปก็หมุนตัวฟันดาบ กด S คลิกขวาเนาะ ของ Pure Awake เนี่ย มันจะตัวโล่งนะ มันจะตัวโล่ง ไม่มี super armor ไม่มีป้องกันด้านหน้า แต่ของสืบทอดเนี่ยจะมี super armor โอเค แล้วก็ skill ต่อไปรอยแผลสนธยา ตอน Pure Awake อ่ะ ที่เราบอกอ่ะ คือเปิดรอยแผลสนธยาเสร็จใช่ไหมตอนตอนตอนเล่น Awake อ่ะ เปิดรอยแผลสนธยา เปิดรอยแผลสนธยาในการฟันหนึ่งทีอย่างงี้ไหมฟันปุ๊บกด Q แล้วกดเปลี่ยน class กด C เปลี่ยนคลาสแล้วกด Q แล้วก็ shift space bar เพื่อเอา buff ใช่ไหมแต่ของสืบทอดเนี่ย จะเป็น skill ที่เป็น damage หลักๆเลยอะของของพี่แกเลยอะก็คือมันจะมีป้องกันด้านหน้าด้วย แล้วมีทุบลง dash attack ก็เดี๋ยวทำให้ดู dash attack คือทุบลงเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไง ดาว attack มันจะกระเด็นไปข้างหน้า มันเหมือนเป็น ซี ซี พิเศษนะ คือ ถึงแม้กระทั่งเรางัดรอยสองรอบหรือทำเขา ซี ซี สองครั้งแล้วท่านี้ก็ยัง ใช้ได้อะมัน ก็กระเด็นไปข้างหน้าอยู่ดีนะตอนบางทีบางทีบางทีก็ไม่กระเด็น <coughs> ต่อไป ท่านี้ไม่มีให้กดนะต้องใส่ quick slot อย่างเดียวนะ ท่านี้โจมตีพระสุธา กับ เพียเวกกับสืบทอดเนี่ย ค่อนข้างเห็นได้ชัดเหมือนกันก็คือของเพียเวกจะมีล้มลงใช้กับคนได้แล้วมี ดาว attack เหมือนกัน มี super armor เหมือนกันนะแต่ของอันเนี้ย มันมีล้มลงก็จริงแต่เห็นสีส้มๆไหม ใช้งานกับ monster เท่านั้นแต่มีดาว attack เหมือนเดิม โอเคนะกด Shift F โอเค ต่อไปก็ทลายพระสุธาอ่าเราจะเรียกอันนี้เป็นทลายพระสุธาเหมือนกันเนาะ ก็ คือถ้าเป็นของเพียเวกอ่ะ มันจะมีล้มลงเหมือนกันล้มลงเหมือนของเพียเวกของโจมตีพระสุธาเลยแต่ไม่มี skill ขาแข็งไม่มี super armor ไม่มีป้องกันด้านหน้า แต่ของทลายพระสุธาของสืบทอดเนี่ย มันจะมี super armor แต่ล้มลงใช้ได้กับมอนแต่ แล้วก็จะมีดึงมอนเข้ามาหาเลยเนาะ แล้วก็เป็นดาว attack เหมือนกัน โดยการกด Shift F สองครั้งนะจะกลายเป็นทลายพระสุธาครั้งที่หนึ่งจะเป็นโจมตีพระสุธาครั้งที่สองจะกลายเป็นทลายพระสุธา โอเคปึ๊บ ป๊าบโอเค อ่าต่อไป skill ฟันพื้นดินกด เอส อี เนาะ skill เนี่ยของเพียวิกไม่ได้ใช้เลย แต่ของสืบทอดใช้นะเพราะมันลดเกราะ แล้วติดช็อตด้วยแล้วก็มี ออร่าที่สวยงามมาก เนี่ยค่อนข้างจะไกลอยู่นะ แรงด้วย แล้วก็ต่อไปสาม skill ที่สืบทอดที่ เพิ่มเข้ามาก็คือ อันนี้ skill buff buff อาชีพของ Warrior สืบทอด อ่าความสามารถเนี่ยจะมีเพิ่มพลัง เพิ่มพลังป้องกันทั้งหมดยี่สิบเป็นเวลาสามสิบวินาทีนะบวกยี่สิบไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามสิบวินาที เพิ่มอัตราการหลบหลีกทั้งหมดบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามสิบวินาที เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามสิบวินาที เพิ่มการต้านทานทั้งหมดบวกสี่สิบเป็นเวลาสามสิบวินาที แล้วก็ตอนใช้เนี่ยจะเป็น super armor นะอ่าตอนใช้เป็น super armor ด้วย แล้วก็เพิ่มการต้านทานทั้งหมดหมายความว่าไง หมายความว่าสมมุติเนี่ยเราสู้ๆอยู่แล้วเราเปิด buff อย่างเงี้ยแล้วคือเราโดน ซี ซี อย่างเช่นช็อต ล้ม ช็อตล้ม stun อย่างเงี้ย บางทีมันมีโอกาสที่จะไม่ติดนะอ่าเราจะไม่ติด skill ซี ซี นั้นๆแต่แค่มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ต่อไป ดาบใหญ่ไฟโลกันกดได้สองแบบเนาะกด ดับเบิลยู ซี หรือไม่ก็ Shift W แล้วกดคลิกซ้ายนะอ่าเดี๋ยวถ้ากด ดับเบิลยู ซี ดูก่อน มา หรือไม่ก็กดวิ่ง Shift วิ่งแล้วก็กดอ่าเดี๋ยวทำให้ดูปึ๊บเห็นไหม ท่านี้ตัวโล่งนะแต่มี ซี ซี เหมือนกันคือช็อต โอเค โจมตีกลางอากาศ air attack แล้วก็ต่อไป skill ดาบใหญ่ทำลายล้าง skill ดาบใหญ่ทำลายล้างในช่วงของ Awake เนี่ยจะกด คลิกซ้ายแล้วกด S ใช่ไหม S คลิกซ้าย แต่อันเนี้ย เห็นไหม มันจะกดล่าง C หรือไม่ก็กดล่างคลิกซ้ายคลิกขวาได้มันจะออกเป็นดาบใหญ่ทำลายล้างเนาะอ่ะเดี๋ยวกดล่าง C ก่อน โอเคปึ๊บ เดี๋ยวเรา cooldown ก่อนเนาะอ่าซึ่ง skill ดาบใหญ่ทำลายล้างอ่ะถ้ากด Shift F ตามอ่ะถ้ากด Shift F โจมตีพระสุธาเนี่ย มันจะไม่ออกโจมตีพระสุธานะมันจะออกเป็นทลายพระสุธาแทน อ่ามันจะออกเป็นท่าที่ ชะง้างฟันเนี่ยอ่า อ่าอันนี้อันนี้กด S คลิกซ้ายขวานะแต่ล่าง C เราคิดว่าง่ายกว่า S S C อ่ะง่ายกว่า แล้วแต่เพื่อนๆนะ นี่ เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูถ้ากดถ้ากดไอ้ดาบใหญ่ทำลายล้างเนี่ยแล้วกด Shift F มันจะกลายเป็น ทลายพระสุธานะ เนี่ยเพราะมันง้างนานเราก็รู้แล้วว่าคือมันจะ เอ่อทลายพระสุธาไม่ใช่โจมตีพระสุธา เกือบผิดแกะ แล้วก็ skill ต่อไปจับของ พี เอ เวก เนี่ย มันไม่มี super armor มันไม่มีป้องกันด้านหน้าแต่แบบโอ้แม่เจ้าเห็นเห็นเห็นของสืบทอดนี่แบบโอ้มีสืบมี super armor เนี่ยโอ้ยยังยังดี ถือว่าเด็ดคือเรือ <laughs> ก็เป็นการจับเนาะเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามา เพิ่มเอฟเฟกต์เสียงตอนจับเข้ามานะถ้าจับเฉยๆนี่มันก็จะแบบทุบปกติเนาะแต่เราฟังดีๆนะ อ่าเราไปฟังดูนะ เดี๋ยวทำให้ดู เหมือนแบบยกอะไรทุ่มสักอย่างอะ <laughs> เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ <coughs> แล้วก็ต่อไปโล่พิฆาต skill เนี่ย ของคลาส เพียวเวกเนี่ยมันจะไม่มีป้องกันด้านหน้าแต่มี stun เหมือนกันเป็น air attack ด้วย แต่ของเพียวเวกเนี่ยเอ้ยแต่ของสืบทอดเนี่ยมีป้องกันด้านหน้า มี stun เหมือนกันโอเคเนาะแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก <coughs> แล้วก็ต่อไปก็เป็น เพิ่มแรงจับเนาะ skill หลบหลีก skill หลบหลีกนี่ล็อกไปเลยนะ skill หลบหลีกเนี่ย shift ขวา shift D shift C เอ้ย shift shift D shift A และ shift S เนี่ยปิดไปเลย แต่เพิ่มแรงจับเราต้อง ไม่อย่าอย่าล็อกนะมันเป็น iframe นะ เนี่ย เนี่ย dodge อย่างเงี้ยเป็น iframe นะ กด A หรือ D ก็ได้แล้วกดคลิกซ้ายมันจะเป็นการเราไปข้างๆส่วนนี้ก็จะเป็น buff passive เนาะโอเค เนี่ย ห้าวินาทีนะอืม ไปเริ่ม combo กันเลยดีกว่า combo แรกเนี่ย เหมือนเดิมอีกแล้วจับอีกแล้ว ฟันพื้นดิน เอส อี ลดเกราะนะ แล้วก็ตามด้วย ตั้งท่าโต้กลับ S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ แล้วก็หมุนตัวฟันดาบ S คลิกขวา แล้วก็ต่อด้วย รอยแผลสนธยา อ่ากดใน quick slot นะ แล้วก็ปิดด้วย Shift F โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า กด E จับปุ๊บ S E S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ S คลิกขวารอยแผลสนธยา โจมตีพระสุธา Shift F โอเคเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้ดูอีกสองรอบ กดจับปั๊บ S E S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ S คลิกขวารอยแผลสนธยา แล้วก็ Shift F โจมตีพระสุธาแต่ถ้าเป็นคนอ่ะจะลอยนะท่างัดอ่ะท่างัดท่าเนี้ย เนี่ยจะลอยโอเค ทีนึง กด E จับปุ๊บ S E ลดเกราะ S คลิกซ้าย space bar S คลิกขวารอยแผลสนธยา แล้วก็ Shift F โอเค ไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะ ต่อไป combo ที่สอง เหมือนเดิมจับอีกแล้ว แต่คราวนี้จะเปลี่ยนจากอันเนี้ย คือเราจะไม่ใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้ จะใช้อันนี้เปิดก่อนตัวฟันดาบแต่ต้องใส่ add-on พลังป้องกันทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามลบสิบห้าเลยนะ add-on ใหม่ โอเค ตามด้วยนี้ หมุนตัวฟันดาบ S คลิกขวาแล้วก็ตามด้วย S คลิกซ้ายกด space bar ค้างไว้ อ่าแล้วก็ รอยแผลสนธยา แล้วก็ปิดด้วย Shift F เหมือนเดิมเนาะ ก็กดจับกด E ปึ๊บ S คลิกขวา S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้รอยแผลสนธยา Shift F ง่ายไหมค่อนข้างจะง่ายนะ อันนี้อันนี้แนะนำเลยว่าคนแรงๆอ่ะ skill เมื่อกี้ combo เมื่อกี้ combo ที่สองอ่ะ ไวปิดไว combo ไม่ซับซ้อนง่ายด้วย มี ซี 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 ครั้งแรกอ่ะ ซี ซี ครั้งแรกปั๊บ นี่ ซี ซี ครั้งที่สองเห็นไหม ถ้าเราไม่ถ้าเขาไม่ติด ซี ซี เราก็วิ่งออกมา โอเคเนาะ ก็ทวนกันทวนทวนกันทวนกันทวนกันกด E จับ S คลิกขวา S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้แล้วก็รอยแผลสนธยาแล้วก็ Shift F เนาะ อึ๊บปึ๊บ S คลิกขวา S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้รอยแผลสนธยา Shift F ก็ได้เวลาเราตอน ตอนเรางัดอ่ะเราจะใส่ S E ไปก็ได้นะพอเวลาเรา ตั้งท่าโต้กลับเนี่ยอ่า S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้แล้วก็กด S E ต่อก็ได้ก่อนก็ได้นะไม่ผิดไม่ผิด โอเคเดี๋ยวทำให้ดู กดจับปั๊บ S คลิกขวา S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ S E รอยแผลสนธยา Shift F ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆที่จะถนัดเลยนะจะเอาขึ้นเอาคลิกเอาจับเสร็จแล้วก็หมุนตัวฟันดาบก่อนก็ได้หรือไม่ก็ฟันพื้นดินก่อนก็ได้ มันไม่ยาก ถ้าเขาไม่ติด ซี ซี แล้วก็ถอยออกมาเนาะ เราต้องเล่นถอยออกมา อ่าซึ่ง Warrior อ่ะถ้าเจอ Warrior ด้วยกันนะ เอาจริงนะถ้าเจอ Warrior ด้วยกันนะสืบทอดกับ Awake อ่ะ ถ้าสืบทอดเชิงหนากว่า ใครเชิงหนากว่ากันได้เปรียบอ่ะเชิงหนากัน คือ แบบ ยังไงอ่ะคือถ้าเราถ้าเราตั้งรับได้ดีกว่าแบบอย่างเงี้ยเรารอจังหวะสวนเขาได้นะถ้าเจอกับ Awake อ่ะ เพราะคือ Awake อ่ะถ้าเรารู้ว่า skill ไหนคือตัวโล่งอ่ะ skill แบบไม่มีขาแข็งอ่ะเราสามารถเข้าไปได้เนาะ เราสามารถเข้าไปแบบไปทำ ซี ซี เขาได้ อย่างเงี้ยแล้วก็ทำ combo ก็เอามาทวนกันเลยดีกว่าเนาะ combo หนึ่ง combo สอง combo ที่สามไม่มียังคิดไม่ออกเลย <laughs> combo หนึ่ง ก็คือ เปิดด้วย S คลิกขวา แล้วก็ เอ้ย combo หนึ่งดิ combo หนึ่งกดจับแล้วกด S E แล้วก็ อ่าหมุนตัวฟันดาบ ตั้งอีไม่ใช่หมุนตัวฟันดาบดิตั้งท่าโต้กลับแล้วก็หมุนตัวฟันดาบแล้วก็รอยแผลสนธยาแล้วก็ตามด้วยโจมตีพระสุธาเนาะ มา ลุยกด E จับปุ๊บ S E S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ S คลิกขวารอยแผลสนธยา Shift F มา โอเค อีก skill นึง combo ที่สองหมุนตัวฟันดาบ ตั้งท่าโต้กลับ ฟันพื้นดิน แล้วก็รอยแผลสนธยา แล้วก็โจมตีพระสุธาแต่ถ้าใครไม่ถนัดเรื่องฟันพื้นดินเนี่ยให้ข้ามไปก็ได้ข้ามกลายเป็น รอยแผลสนธยาแล้วก็ตามด้วยโจมตีพระสุธาเนาะ โอเคแต่ถ้าท่านี้ แนะนำให้ใส่ add-on ก่อนนะ add-on หมุนตัวฟันดาบเป็นลดเกราะก่อนนะ โอเค เพราะปกติกันเรามีแค่ combo เดียวแหละ แต่พอมัน add-on มาใหม่เนี่ย เออโอเค ก็จับปุ๊บ S คลิกขวา S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ S E รอยแผลสนธยา Shift F โอเค หรือไม่ก็ถ้าแบบ กลัวกดไม่ทันกลัวกด S E ไม่ทันก็แค่นี้ก็ได้ กด E จับปุ๊บ S คลิกขวา S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้รอยแผลสนธยา ที่ space bar โอเคเนาะ แล้วก็ส่วน skill ดาบใหญ่ทำลายล้างเนี่ย ดาบใหญ่ไฟโลกันเนี่ย ส่วนมากเราจะแบบไว้เข้าไว้อย่างเงี้ย แบบถ้าเราแบบเห็นช่องโหว่ เห็นช่องโหว่เห็นอะไรเนี่ย แล้วก็แทงกันเนาะ แล้วก็กดปุ๊บ กดเดินเข้าไปเดินเข้าไปกดหน้า C เข้าไป ดับเบิลยู ซี เออ แล้วก็ลืมบอกไปเลย คือเวลา warrior ตั้งการ์ดเนี่ย ถ้าเขาโจมตีมาด้านหน้าเรา มันจะกลายเป็นป้องกันด้านหน้านะ แต่เขาตีข้างหลังเราเราก็ไม่ล้มนะ อ่า เราเป็น super armor แต่เราก็โดน damage อยู่ดี ยกเว้นโดนจับ ติดแน่นอน ต่อให้มีป้องกันด้านหน้าก็เถอะนะ มา ทวนอีกที กดจับปุ๊บ S E S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ S คลิกขวา รอยแผลสนธยา Shift F แต่มอนมันไม่ติด ซี ซี ครั้งที่สองนี่งงเลยหุ่นซ้อมเนี่ย โอเค skill นี้ก็เราไว้เพิ่มเลือดส่วนมากนะ แล้วก็ combo ที่สองจับปั๊บ S คลิกขวา S คลิกซ้าย space bar ค้างไว้ S E รอยแผลสนธยา Shift F โอเคเนาะ ก็ หมดแล้วเท่านี้ แล้วก็ เออ ตอนตั้งการ์ดเนี่ย ของ Warrior เนี่ย ลืมบอกไปได้ไง โอ้โห เนี่ย พอเวลาเราตั้งการ์ดแล้วเราอย่าเดิน A หรือ D นะ เดินซ้ายเดินขวาเราอย่าเดินนะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะมันจะหลุดจากแอนิเมชันตั้งการ์ดเลย เราพยายามหันหันตาม หันตามหันตาม โอเคเนาะ ถอยหลังก็ได้ก็เดินหน้าก็ได้เนาะ แล้วก็พละกำลังเนี่ยเราลดน้อยกว่าเพียเวกมากเลยนะ เยอะเลยอะมันเห็นได้เห็นผลได้เลยอะโอเคเนี่ยเห็นผลได้เลยว่าลดน้อยมาก ลดน้อยกว่าเพียเวกเป็นอย่างมากเนาะ ก็เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าชอบก็คอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์พูดคุยได้ ตกหล่นอะไรสงสัยตรงไหนถามได้นะ โอเค ก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันในการฟาร์มมอนเนาะ เอา Warrior หมูทอดเนี่ยไปฟาร์มมอน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย